แม้ว่าสถานการณ์ในตลาดโลกของทาง KTM นั้นกำลังไปได้สวยมากๆ หลังจากที่มียอดขายเติบโตมากขึ้นกว่าเดิมถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันสิบแปด นี้ โดยจำนวนยอดขายมากถึง สองแสนหกหมื่นห้าพัน คัน แต่การทำตลาดในประเทศไทยนะครับ ยังถือว่าไม่มีทิศทางที่แน่นอนในตอนนี้ หลังจากที่ผ่านมาถึง สอง มือของตัวแทนจำหน่าย แต่สุดท้ายดูเหมือนว่ากำลังจะมีการเปลี่ยนมือกันอีกครั้ง ซึ่งเรายังไม่ทราบได้ว่าจะเป็นใครในครั้งนี้ ที่จะถือครองแบรนด์ KTM ในประเทศไทย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ดูเหมือนว่าทางค่ายแม่อย่าง KTM นั้นจะยังคงรุกหน้าต่อเนื่องในประเทศไทย ถึงแม้ว่าจะต้องหาตัวแทนกันใหม่ เพราะเป้าหมายหลักของทางค่าย อย่างที่ทาง ซี อี โอ ได้ให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนหน้านี้ ว่าพวกเขาต้องการจะรุกหน้าเป็นเบอร์ท็อป สาม ของโลกให้ได้ เคียงข้างกับแบรนด์อย่าง Honda และ Yamaha อีกทั้งยังมีท่าทีนะครับ ที่จะสนใจเข้า Take Over แบรนด์ดูคาติอย่างชัดเจนอีกด้วย ดังนั้นแล้วพวกเขาไม่ยอมแพ้ในการทำตลาดกับประเทศไทยอย่างแน่นอน และประจวบเหมาะกับความคืบหน้าในการผลิตรถในคลาส ห้าร้อยซีซี แบบ สอง สูบเรียง ที่กำลังใช้ทางโรงงานของบาจาร์พันธมิตรในประเทศอินเดียนั้นเป็นผู้ผลิต เพื่อที่จะควบคุมราคาต้นทุนให้ไม่สูงมากจนเกินไปนัก ซึ่งมันชัดเจนแล้วว่าพวกเขากำลังทำราคาออกมาสู้กับรถญี่ปุ่นอย่าง Honda ในคลาส ห้าร้อย ซีรีส์นั่นเอง แต่แน่นอนแม้ว่าอาจจะไม่สามารถทำราคาได้ต่ำเท่า แต่ยัดเอาออปชั่นต่างๆเข้ามาสู้ อย่างที่มีในรถของตัวเองก่อนหน้านี้นะครับ อย่างเช่น โหมดในการขับขี่ ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ Upside Down หรือแม้กระทั่งระบบ Traction Control และ Launch Control ที่ใส่มาในรุ่น Duke เจ็ดเก้าศูนย์ นั่นเอง ดังนั้นแล้วนะครับ แม้ว่าราคาของมันอาจจะอยู่ในเรทประมาณ สามแสน บวกลบ สำหรับคลาส ห้าร้อย ซีรีส์จากทาง KTM แต่ก็ยังเชื่อว่าจะมีสิทธิ์แจ้งเกิดในเวทีระดับโลกได้อย่างเต็มตัว โดยความเชื่อมั่นในแบรนด์และความมุ่งมั่นของทางค่าย และดูจากไทม์ไลน์แล้ว หากในประเทศไทยเรานั้นในช่วงปี สองพันสิบเก้า นี้สามารถดีลกับตัวแทนจำหน่ายเจ้าใหม่ได้อย่างลงตัว ก็น่าจะมีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ของทางค่ายอย่าง Duke เจ็ดเก้าศูนย์ กันก่อน และหลังจากนั้นก็จะนำเจ้า ห้าร้อย ซีรีส์เซตใหม่นี่แหละครับ มาทำตลาด และมีโอกาสพลิกฟื้นสถานการณ์ได้อย่างเต็มตัว โดยข้อแม้ที่ว่าราคาจะต้องไม่แรงมากจนเกินไปนัก ซึ่งดูแล้วก็น่าจะเป็นไปในทิศทางนั้นนะครับ เพราะว่าทางค่ายเองเนี่ยก็มีการยืนยันชัดเจนว่าต้องการให้มันมาแข่งกับรถญี่ปุ่นในท้องตลาด เราติดตามสถานการณ์ของทาง KTM กันให้ดีในปี สองพันสิบเก้า นี้ เชื่อว่าจะมีอะไรมาให้เราได้ตื่นเต้นกันอย่างแน่นอนครับ